คลิปแนะนำการอัปเกรดความบันเทิงในรถของ Alphard สำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้นอัปเกรด แต่ไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรได้บ้าง คลิปนี้ผมมีเรื่องของความบันเทิงนะครับ แล้วก็มีเรื่องของกล้องรอบคันที่ทำเป็นคลิปสั้นๆ ให้คุณดูและคุณดูจบจะรู้เลยว่าคุณจะเลือกแบบไหน รูปแบบความบันเทิงใน Alphard จะมี 3 กลุ่มหลักๆนะครับ แบบแรกเลยคือการใช้จอหน้าเดิมจากญี่ปุ่นที่เราได้มานะครับ เพียงแต่ว่าเราอยากได้ความบันเทิงทางออนไลน์ เราเพิ่มด้วยกล่องที่เรียกว่า CarPlay Box กล่องนี้เชื่อมต่อด้วย USB เข้าที่ตัวของเครื่องรถยนต์เดิมเนี่ยครับ แล้วตัวกล่องนี้จะทำให้ระบบ CarPlay ทำงานกับกล่องตัวนี้ในรูปแบบของระบบ Android ก็คือจะมีแอปพลิเคชันต่างๆ อยู่ในตัวเองเลย ไม่ต้องทำการเชื่อมต่อกับมือถือ เล่น YouTube Netflix ทีวีออนไลน์หรือ Google Map ผ่านจากตรงนี้ได้ ตัวกล่องจะมี HDMI out นะครับ สามารถส่งภาพไปออกจอหลังให้สามารถรับชมพร้อมกันได้ การใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือสามารถใส่ซิมเข้าที่ตัวกล่องนี้ หรือว่าจะแชร์อินเทอร์เน็ตจากมือถือเข้าไปได้เช่นกัน การใช้งานนะครับก็คือเราต้องควบคุมจากจอด้านหน้า และส่งภาพไปจอด้านหลังนะครับ จะไม่สามารถแยกการใช้งานได้ต้องเล่นภาพเหมือนกันเท่านั้น แบบที่2ครับเป็นการเปลี่ยนจอ Android ครับ จอ Android มีข้อดีคือคุณสามารถฟัง FM ครบทุกคลื่น มีหน้าจอขนาดใหญ่กว่า และมีความละเอียดที่สูงกว่า จอแบบนี้นะครับก็จะมีแอปพลิเคชันต่างๆ อยู่ในตัวเลย ก็สามารถเล่น YouTube Netflix ทีวีออนไลน์หรือ Google Map จากตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องเชื่อมต่อมือถือเช่นกันมี Play Store สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันขึ้นมาได้ ตัวนี้สำคัญเลยคุณต้องเลือกรุ่นที่มี HDMI out นะครับ เป็นแบบ Direct นะ ไม่ใช่ผ่านตัวแปลง เพราะว่ามันสามารถส่งภาพจากจอหน้าไปออกจอหลัง ที่มีความคมชัดและเล่นพร้อมกันโดยที่ไม่delay ดีไซน์ของจอ Android นะครับจะมี 2 แบบหลักๆ ก็คือ 1 ก็คือเป็นจอขนาด 10 นิ้วที่มีการเปลี่ยนกรอบหน้ากากทางด้านล่างจะเป็นช่องใส่ของครับ กับแบบที่ 2 ก็คือเป็นขนาด 10 นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่มาทั้งชิ้นเลย และมีปุ่มกดด้านล่างที่สามารถกดได้เป็นดีไซน์ที่เหมือนกับตัวจอญี่ปุ่นนะครับสเปคของจอ Android นะครับแนะนำว่าให้เน้นไปที่ CPU เพราะว่าถ้าเกิด CPU แรงนะการทำงานก็จะมีความลื่นไหลและ smooth มาก จอ Android จะมีแบบใส่ซิมก็ได้ แชร์เน็ตจากมือถือก็ได้เช่นกันนะครับ รูปแบบการใช้งานเนี่ยก็คือจอหน้านะครับส่งภาพไปจอหลัง คนขับต้องเป็นคนควบคุม จอหน้าจอหลังต้องเล่นเหมือนกัน ไม่สามารถเล่นแยกได้ ตรงนี้หลายๆ คนมีคำถามว่าจอ Android มีสเปคเยอะมาก อันนี้แนะนำว่าให้ถามเราเลยครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะคัดสเปคที่ดีและเหมาะสมสำหรับ Alphard ให้คุณแน่นอนครับ แบบที่ 3 ครับผมเป็นการเปลี่ยนจอแบรนด์คุณภาพสูงจากญี่ปุ่นเลย รูปแบบนี้นะครับก็คือดีไซน์สวยงามพรีเมียมคุณภาพเสียงนี้มาเยี่ยมมากๆครับ จะรองรับส่วนของการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนในรูปแบบของ CarPlay Android Auto ที่คุณสามารถใช้แผนที่โทรศัพท์ หรือการฟังเพลงที่เป็น Data ที่มาจากสมาร์ทโฟนได้ แบรนด์หลักๆที่นิยมนะครับก็คือ Pioneer รุ่น 9 นิ้ว Kenwood รุ่น 10.1 นิ้ว แล้วก็เป็น Alpine รุ่น 11 นิ้ว ในเครื่องจะไม่มีแอปพลิเคชันอย่าง YouTube Netflix อยู่ในตัวนะครับ จะต้องทำการเพิ่มกับอุปกรณ์เสริมเท่านั้น ซึ่งจะมีอยู่ 2 รูปแบบที่นิยมใช้ครับ แบบที่ 1 ครับ เป็นการเชื่อมต่อด้วยกล่อง Apple TV หรือ Google TV ที่เป็นการเชื่อมต่อด้วย HDMI ที่จอหน้าและจอหลังให้สามารถรับชมพร้อมกัน ภาพและเสียงมีความคมชัดสูง เป็นการควบคุมด้วยรีโมทไร้สายครับ ซึ่งคอนเซปต์นี้เราสามารถให้คนข้างหลังรถควบคุมได้ตัวเองนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องให้คนข้างหน้าเป็นคนควบคุม จอหน้าจอหลังจะทำงานเล่นพร้อมกัน หรือคุณสามารถทำให้จอหน้าเป็นแผนที่หรือปิดการใช้งานโดยที่ความบันเทิงทางด้านหลังยังคงเล่นอยู่ แบบนี้ครับ เรียกว่าลงตัวทั้งคนทางด้านหลังและก็ผู้ขับขี่ การใช้เน็ตนะครับก็คือการแชร์จากมือถือและเกิดทำให้ advance และง่ายกว่านั้นนะครับ เราใช้เราเตอร์ขนาดเล็กแล้วใส่ซิมลงไป เมื่อสตาร์ทรถเน็ตก็พร้อมใช้งานเรียกว่าสร้างความสะดวกให้มากยิ่งขึ้น วิธี2ครับก็คือต่อด้วยกล่อง CarPlay Box ที่เหมือนกับการต่อกับวิทยุจอเดิมนะครับก็คือทำให้ CarPlay ของรถทำงานในรูปแบบของจอ Android มีแอปพลิเคชันต่างๆ อย่าง YouTube Netflix TV ออนไลน์หรือ Google Map ที่สามารถทำงานได้เองเพียงแต่ว่าตรงนี้มีจุดเด่นก็คือว่าคุณจะได้ความบันเทิงแบบจอ Android แต่คุณภาพเสียงและคุณภาพของเครื่องแบบจอแบรนด์ครับระบบการทำงานแบบนี้นะครับก็คือจอหน้านะครับจะเล่นและส่งภาพไปที่จอหลังให้รับชมพร้อมกัน การควบคุมยังคงต้องควบคุมจากจอหน้า และไม่สามารถที่จะแยกการใช้งานได้ต้องเล่นเหมือนกันครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ของ Alphard ก็คือเรื่องของกล้องรอบคันครับกล้องรอบคันจริงๆแล้วจะมี 2 แบบนะก็คือเรื่องของแบบกล้องแบบตรงรุ่นคือมาพร้อมชุดอุปกรณ์กับแบบที่ 2 คือเป็นการเจาะเข้ากับตัวรถ แต่ในแง่ของการใช้งานจริงกล้องจะมี 2 แบบครับแบบที่ 1 ครับเป็นกล้องรอบคันที่เรียกว่า Stand Alone ครับคือสามารถทำงานด้วยตัวเองมีรีโมทไร้สายควบคุมในการเปลี่ยนมุมกล้อง กล้องแบบนี้สามารถเข้ากับจอได้ทุกตัวครับใครอยากใช้จอเดิมก็เข้าได้จอ Android แบบที่ไม่มี Built-in กล้องก็เข้าได้ แบบจอแบรนด์ก็เข้าได้เช่นกันนะครับพร้อมระบบบันทึกในตัวทั้ง 4 กล้อง แบบ2ครับเป็นจอ Android แบบมีกล้องรอบคันแบบ Built-in คือแบบนี้ต้องซื้อเป็นเซตเลยคือจอ Android พร้อมกล้อง เพราะว่าระบบมันทำงานร่วมกันนะครับข้อดีคือมันสามารถที่จะกดเปลี่ยนมุมกล้องได้จากการสัมผัสบนหน้าจอ และกล้อง 4 ตัวนี้ก็บันทึกได้เช่นกันครับอยากได้ความบันเทิงแบบไหนนะครับให้มาหาเราที่ Humming Car Studio ครับเบอร์โทร 0636656444 หรือว่า Line แอดครับ @hummingcarstudio หรือถ้าอยากขับมาหาเราครับบนถนนศรีนครินทร์ครับก่อนถึงห้างซีคอนสแควร์เพียง 500 เมตรเท่านั้นที่นี่เรื่องของความบันเทิงใน Alphard เราจบครบทุกสไตล์แน่นอนครับผมสวัสดีครับ